สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซล่าเซลล์ครับผมวันนี้มาติดตั้งชุดโซล่าเซลล์พร้อมกับชุดแท้งค์น้ำหอสูงนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่อยู่ที่สุรินทร์นะครับผม เซตนี้เป็นแท้งค์น้ำขนาดความสูง 6 เมตรครับผมรับถังขนาด 3,000 ลิตรนะครับ ถังขนาด 3,000 ลิตร 1 ใบครับผมพร้อมกับชุดโซล่าเซลล์นะครับผมตัวนี้จะเป็น 1,100 วัตต์ สองระบบนะครับผม AC/DC ใช้แผงหมด 4 แผงนะครับผมเซตนี้ สองระบบนะครับผมใช้ได้ทั้งไฟฟ้าแล้วก็โซล่าเซลล์นะครับหน้างาน นะครับ วันนี้ฝนเริ่มปล่อยๆนะครับผม จะตก ฝนเริ่มแดดออกฝนตกนะครับตอนนี้ งานครับน้ำไหลแรงดีนะครับผมตอนนี้ทีมงานกำลังเชื่อมโครงอยู่นะครับ หน้างานนะครับ อันนี้ฝนตก <laughs> ฝนตกแดดออกนะครับผมที่สุรินทร์ครับ น้ำโอเคนะครับผมน้ำตอนนี้เส้นนี้น้ำอยู่ที่12 คิวนะครับผม ตัวปั๊ม2 คิวตอนนี้ทีมงานกำลังเชื่อมตัวฐานนะครับฐาน อันนี้หน้างาน ตัวนี้จะเป็นฐานเป็นเพจนะครับผมกำลังเชื่อมเต็มนะครับผมระวางเพจแท้งค์น้ำนะครับ แข็งแรงสวยงาม นี่นะครับเราวางท่อให้สวยงามเลยครับผม ตัวนี้ น้ำดีๆเลยครับผม นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะผมงานแท้งค์น้ำครับผมงานโซลาร์เซลล์ ก็ ติดต่อเรามาได้นะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์ของเรา งานสวยๆนะครับผม สวยงามแน่นอนครับผมมีคุณภาพเลยนะครับผมโครงสร้างประกันงานสุดตัว 5 ปีนะครับ ตัวปั๊มซับเมิร์สประกัน 2 ปีครับผมระบบงานติดตั้งรับประกัน 1 ปีครับผมสอบถามเข้ามาได้โคราชโซลาร์เซลล์ที่เบอร์ 0922648862 นะครับผม